สวัสดีค่ะ ม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ นี้เราอยู่ร้านข้าวแกง ฟาร์มพากเพียรนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงติดถนนเพชรเกษมนะคะ ข้างขนส่งค่ะขนส่งจังหวัดราชบุรีนะคะ เชิญนะคะ ด้านในเลยจ้ะ อันนี้นะคะ ข้าวแกงฟาร์มพากเพียรนะคะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่งนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์จ้ะ อันนี้ด้านในนะคะ สามารถติดต่อราชการทำขนส่งอะไร เชิญได้เลยนะ อันนี้นี่นี่กับข้าวก็จะมีหลายอย่างเลยจ้ะพะโล้จับฉ่ายแกงเขียวหวานผัดกะเพราต้มปลาคั่วกลิ้ง แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว อันนี้อาเหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อาเหมียวนะคะ เจอจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่เจออาเหมียวเปิดกี่โมง
<laughs> ใช่ค่ะ เปิดเปิดเจ็ดโมงเช้าค่ะ ปิดสามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งอันนี้เจออาเหมียวนะคะอันนี้
มาขนส่งไม่ต้องกินข้าวมานะคะ
อันนี้นี่เจ้าของจริงๆเลยตัวเป็นๆ
<laughs> ตัวเป็นๆ ยังหายใจอยู่
<laughs> วันนี้เรามากันสองลุง
กินกับอะไรลูก นี่กินกินเหมือนกันเลยเหรอ
ทางร้านข้าวแกงฟาร์มพากเพียรก็จะมีข้าวราดแกงกับก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเกาเหลาก็มี
น้ำซุปไม่ใส่ชูรสนะคะ
ทางร้านนะคะจะไม่จะไม่ใส่ชูรสเลยค่ะในกับข้าวเนอะน้องเหมียวเนอะกับข้าวจะไม่
รสดีนิดหน่อย ถูกแต่ข้าวไม่ได้ใส่ชูรสเลยค่ะ
จะไม่ใส่ชูรส
น้ำซุปมีรสดีนิดหน่อย
นิดนิดหน่อยค่ะกี่ถุงกี่กระสอบ
อืมช้อนเดียว
<laughs> นิดหน่อยพอกลมกล่อมอูมามิค่ะอูมามิลิ้น
ช้อนโต๊ะเดียว
<laughs>
น้ำเป็นหม้อ
พอละลายค่ะเจือจางมาเจือจาง
ถูก ใส่ผักเยอะๆ หวานจากผัก กระดูกก็ไม่ค่อยจะใส่ มังสวิรัติ
นี่นะคะ ทางร้านจะติดกับข้างๆข้างๆขนส่งมันจะเจาะด้านข้างภายด้านข้าง
แอนเอาต้มยำหรือเอาธรรมดา
เอาต้มยำจัดเต็มพิเศษก๋วยเตี๋ยวก็จะมีหมูสับหมูแดงลูกชิ้นปลาเส้น
ปลาเส้น ไข่เป็ดจากฟาร์มพากเพียร
เราใช้ต้นทุนของทางบ้านนะคะ
ค่ะซื้อนะคะ
ไม่ต้องไปอุดหนุนใครอุดหนุนกันเอง
ถูกค่ะ ถูกค่ะ เราต้องรักกันไว้ก่อน คนในครอบครัวเราต้องรักกันไว้ก่อน
อันนี้นะคะ อันนี้บะหมี่บะหมี่ต้มยำ อันนี้ไอ้แมวเรียกว่าอะไรนะบะหมี่
บะหมี่ต้มยำ
บะหมี่ต้มยำไข่เหรอ
ใช่
หรือบะหมี่ต้มยำไข่นะ อันนี้บะหมี่ต้มยำไข่นะ
ใช่
ทางร้านมีนะคะ ไปเลยค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ นี้เรามากับสองหนุ่มนะคะ นี่ค่ะสองหนุ่มอยู่ด้านนี้นะคะอันนี้กินอะไรกันบ้างคะ
ข้าวครับ
อันนี้อ๋อแกงเขียวหวานคั่วกลิ้งอันนี้
นี่ยังไม่ยอมนั่งไม่ยอมกินกันอีก
แล้วก็อันนี้ต้มมะระต้มมะระคั่วกลิ้ง
รอครับรอต้มมะระครับ
อันนี้นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะเชิญนะคะติดถนนเพชรเกษมนะคะอยู่ข้างขนส่งเลยค่ะเชิญมาได้เลยค่ะ เลยนะคะก็ เกาเหลาเป็นเกาเหลา มันก็จะมีน้ำมันน้ำมันเจียวกากหมูนะคะลูกค้าจะทยอยมาเรื่อยๆค่ะที่จอดรถสะดวกสบายนะคะข้างหน้าที่จอดรถกว้างขวางนะคะ นี่ ลูกค้ากำลังทยอยมา อ่าไป
พี่อะไรคะ
อันนี้เป็นเกาเหลานะคะเครื่องในก็มีค่ะแต่ว่าทีนี้อันนี้เราไม่ไม่เอาเครื่องในเนาะ อันนี้ เกาเหลาค่ะกินกันนะคะจัดเต็มเลยนะคะ วันนี้ควงสองหนุ่มมาค่ะ ต้นปัง <laughs> ส่วนทางร้านทางร้านก็จะมีพวกเครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำเปล่าแล้วก็เนี่ยค่ะของ ทางร้านจะปิดสะอาดสะอ้านนะคะ ตอนตอนนี้เรามาเที่ยงเที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงเที่ยงกว่าแล้วของบางส่วนก็จะหมดไปบ้างแล้วนะคะจริงๆจะเต็มกว่านี้ค่ะแต่วันนี้ แอนมาช้าค่ะมาเที่ยงเที่ยง ทำธุระอยู่ที่ขนส่งก็เลยช้าหน่อย อันนี้อ๋อผัดหูหมู ผัดหูหมูถั่วฝักยาวคั่วกลิ้งแล้วก็หน่อไม้ผัดไข่ กินร้อนๆก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ของบางส่วนจะหมดบ้างแล้วเพราะว่ามามาเกือบเที่ยง
ต้มยำ
อันนี้ต้มยำค่ะนี่นี่ต้มยำชามเท่าไหร่เอาเหมียว
สามห้า
สามห้าลูกค้าลูกค้าหน้าร้านเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้สามห้าบาทนะคะลูกค้าสั่งไว้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ อันนี้ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ ได้แล้วจ้า รับน้ำอะไรเพิ่มไหมคะ ลูกค้าเขาจะมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ทางร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะตามตามป้ายเลยนะ ตามป้ายเลยนะ ก็มีเกาเหลา แล้วก็ข้าวราดแกงค่ะไหนเป็ดตุ๋น ผมไม่นำเสนอเลยอะ
ไก่
มีมีมีเป็ดตุ๋น มีไก่ตุ๋น
หมู
แล้วก็อันนี้เนี่ยนะหมูตุ๋น
หมูตุ๋น อันนี้เลือด ต้องไปถ่ายเราเลือด
นี่เลือดเลือดใส่เป็ดเป็ดไหน
ไปเป็นน่องๆอย่างนี้เลยค่ะ
เป็ดน้องนี้กำลังเปื่อยๆร้อนๆเลยค่ะนี่ค่ะน่องน่องน่อง
ถูกค่ะ ใส่ปีกด้วยค่ะ ได้แคะแคะอร่อยอร่อย
นี่ค่ะนี่นี่ แล้วก็นี่อันไก่
อันนี้ไก่ก็มีน่อง มีสะโพก มีน่องค่ะ
น่องชิ้นใหญ่มากนะคะสะโพกก็ชิ้นใหญ่มาก
ถูก
นี่มาที่มาร้านเดียวข้าวแกงฟาร์มพากเพียรจบทีเดียวเลยมีข้าวก๋วยเตี๋ยวไก่เป็ดหมู
กินให้เต็มๆไปเลย กินได้ทุกอย่าง ถูกต้อง
ครบ
ปิดไว้แมงวันเยอะ
ทางร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นหมูตุ๋น
นี่
อันนี้สั่งนี่นี่ชิ้นใหญ่
ชิ้นเบันเริ่มเทิม
นี่สั่งเส้นเล็กไก่ตุ๋นกลับบ้านนะคะ แล้วมีขายถุงเท่าไหร่ไก่ตุ๋นสามห้านะคะสามห้า
สามห้า เนื้อหลุดเปลือกหลุด
อันนี้เราตุ๋นจนเปื่อยค่ะ
เปื่อยเลยค่ะ ไม่มีฟันก็ทานได้
นี่นะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแต่ใครอยากไม่อยากกินไก่ก็มีนะมีหมูนี่หมูหมูตุ๋น หมูตุ๋น หมูตุ๋นแล้วก็ มีเป็ดนี่แง้มแง้มแง้มเป็ดรับได้จ้า
อะไรคะ
บะหมี่ต้มยำนะคะบะหมี่ต้มยำจ้า บะหมี่สองก้อนเลยนะคะจ้ารอสักครู่นะจ้า
เดี๋ยวเหลืออย่างพิเศษ
บะหมี่ต้มยำเอาบะหมี่สองก้อน ทำให้ลูกค้าได้เลยนะอ้าวเหมียว เว้นหนูก่อนก็ได้
ไม่เดี๋ยวเราแยกกันทำได้
โอเค
ไม่ได้ขายแค่ข้าวแกงนะคะ ประกันก็ขายนะคะ
อ่ะ
ประกันรถยนต์พรบอากรสแตมป์
ประกัน มาติดต่อ
มีแทบทุกอย่างขายเอกสาร
ติดต่อที่นี่ได้เลย
ทุกอย่างที่นี่มีค่ะ อ่ะเก๋พิเศษชน
อันนี้นะคะบะหมี่ต้มยำพิเศษอ่าลูกค้าสั่งบะหมี่เบิ้ลสองก้อนค่ะ
ห้าสิบบาท
อันนี้ค่ะอันนี้ห้าสิบบาทนะคะจะชามสีส้มค่ะจัมโบ้ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
จัมโบ้นะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เราสั่งไว้อันนี้ชุดละสามห้าบาท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อมาอุดหนุนกันนะ